ครับพบกับเราอีกแล้วนะครับ วันนี้ขอเสนอเครื่องผลิตออกซิเจนนะครับ เป็นรุ่น เจ็ด เอฟ สาม ดี ดับเบิลยู นะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่อง สาม ลิตรนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับชุดพ่นยาด้วยนะครับ อัตราการไหลของเครื่องนี้จะอยู่ที่ ศูนย์ถึงสาม ลิตรต่อนาทีนะครับ แล้วก็ค่าความเข้มข้นของออกซิเจนจะอยู่ที่ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ บวกลบสามนะครับ ค่าความดันที่ปล่อยออกมาสูงสุด อันนี้จะอยู่ที่ ห้าสิบ กิโลปาสคาล หรือ เจ็ดจุดสองห้า พี เอส ไอ นะครับ แล้วก็เสียงรบกวนเนี่ยไม่ไม่เกิน ห้าสิบห้า เดซิเบลนะครับ น้ำหนักของเครื่องนี้นะครับจะอยู่ที่ ยี่สิบสี่ กิโลเองนะครับ ไม่สูงมากนะครับ แล้วก็จะมีระบบนะครับหน้าจอ แอล ซี ดี นะครับที่แจ้งเตือนการทำงานทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวยังไงผมขออนุญาตเปิดให้ดูนะครับ ตัวนี้มีฟังก์ชันการตั้งเวลาเข้ามาด้วยนะครับ โดยที่เราสามารถกดบวกลบได้เลยนะครับ ตัวนี้ถ้าเกิดว่าลบตัวนี้สามารถตั้งเวลาได้ถึง หนึ่ง จนถึง เก้าสิบเก้า นาทีนะครับ ถ้าสมมุติว่า เราตั้งไว้ที่ศูนย์เนี่ย ตัวนี้เครื่องก็จะดับเองนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราปรับมาในโหมดนี้เครื่องจะกลับมาทำงานเหมือนเดิมนะครับ อย่างตัวนี้ใช้กรณีที่เราไม่ไม่ต้องการตั้งเวลาปิดนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องตัวนี้รับประกัน หนึ่ง ปี แล้วก็คอมเพรสเซอร์รับประกัน สาม ปีนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ การเติมน้ำในกระบอกให้ความชื้นเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นกระบอกให้ความชื้นนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะมีระดับ maximum กับ minimum ให้เติมน้ำ sterile water นะครับ ให้อยู่ระดับกึ่งกลางนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็ปิดประตูนะครับ โอเค นะครับ ซึ่งในชุดเนี้ยเราก็จะมีสาย cannula มาให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีชุดพ่นยานะครับ แล้วก็มีคู่มือที่เป็นภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ตัวกรองอากาศนะครับ เดี๋ยวยังไงผมขอต่อสาย cannula ให้เลยนะครับ สาย cannula สามารถเสียบจากตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ทำการเปิดสวิตช์นะครับ ตัวนี้เครื่องนะครับ ก็จะพร้อมทำงานแล้วนะครับ สำหรับตัวนี้เป็นเครื่อง สาม ลิตรนะครับ เราสามารถปรับโฟลไปที่ สาม ซึ่งก็จะได้ขีดความสามารถของเครื่องเนี่ยสูงสุดนะครับ แต่ในส่วนของการปรับโฟนะครับ ปริมาณโฟเนี่ยก็ให้ปรึกษาทางแพทย์อีกทีหนึ่งเนาะว่าของคุณหมอเนี่ยให้โฟอยู่ที่เท่าไหร่ แต่ตัวนี้ก็คือจะได้เต็มประสิทธิภาพเนี่ยสูงสุดก็คือจะโฟที่สามนะครับ ถ้าถ้าปรับโฟไปที่ห้าได้อยู่นะครับ แต่ความเข้มของออกซิเจนเนี่ยมันจะลดลงนะครับ เพราะฉะนั้นแนะนำให้ปรับอยู่ที่สามดีกว่านะครับ อันนี้ก็จะเริ่มทำงานแล้วนะครับ นะครับสำหรับเครื่องที่ flow meter อยู่ที่สามนะครับแล้วก็มาพร้อมกับอุปกรณ์พ่นยานะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตต่อชุดพ่นยาให้เลยนะครับตัวนี้ผมต่อมาให้ให้ส่วนหนึ่งแล้วแล้วเราก็สามารถหมุนตรงนี้นะครับเพื่อใส่ยาเข้าไปในนี้ได้เลยนะครับการใช้ชุดพ่นยานะครับก็แค่หมุนวาล์วตรงนี้ออกนะครับ เราก็ต่อกับตัวนี้ได้เลยนะครับ ตัวนี้ยาก็พร้อมที่จะทำงานแล้วนะครับ แล้วก็ใช้พ่นยาได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าปริยาปริมาณยาหมดสามารถพ่นเสร็จแล้วแล้วก็ดึงปลั๊กตัวนี้ออกได้เลยนะครับแล้วก็ใส่จุกวาล์วปิดเข้าไปได้นะฮะเหมือนเดิมแต่ตัวจุกวาล์วเนี่ยก็อยากให้รักษาให้ดีเพราะว่าหนึ่งเครื่องจะมีแค่หนึ่งชิ้นเท่านั้นนะครับ โอเคนะครับ งั้นเดี๋ยวมาดูในส่วนของตัว ชุดเก็บของด้านนี้นะครับตัวนี้จะเป็นในส่วนของตัวกรองอากาศนะครับเราต้องใช้ตัวไขควงนะครับในการไขเพื่อเปิดเพื่อเช็คนะครับกรองอากาศเนี่ยอยากให้เช็คทุกๆอาทิตย์นะครับถ้าเป็นไปได้นะครับตัวนี้จะไขสองอันนะครับ ครับเปิดขึ้นมานะครับแล้วเราก็จะหมุนตรงนี้นะฮะ นะครับจะเป็นกรองลักษณะนี้นะครับถ้าเกิดว่าสกปรกเราก็เปลี่ยนใส่ชุดใหม่เข้าไปได้เลยนะครับ ใส่แล้วก็ปิดไว้เหมือนเดิมได้เลยนะครับ โอเคครับ แล้วก็ขันน็อตนะครับแล้วก็ปิดฝาเหมือนเดิมได้เลยนะครับโอเคก็เดี๋ยวถ้ามีข้อซักถามเพิ่มเติมอ่ะถามมาเพิ่มเติมได้เลยนะครับ โอเควันนี้ขอขอบคุณมากครับผม